ช่วงต่อไปครับ แชมป์ของทัวร์นาเมนต์ประจำสัปดาห์จะเป็นใครรู้แน่ เรามาอยู่กันที่ศึกซูเปอร์มวยไทยนะมาถึงคู่ชิงทัวร์นาเมนต์ประจำสัปดาห์ครับ มาเลยดีกว่าครับ มุมน้ำเงิน วีรศักดิ์ปอนินสุพรรณจากประเทศไทย And fighting out of the blue corner, Thiago Santos from Brazil.
เป็น 13 ไฟครับชนะ 12 เตียโก้จากบราซิลครับ นี่ครับ เอาชนะน็อกนักมวยไทยมาได้นะครับในรอบแรก วีรศักดิ์นี่รอบแรกก็ชนะคะแนนฟรานซิสโกอันเกรนะครับจากโปรตุเกส
ครับ
ส่วนทางด้าน เตียโก้นี่ชนะน็อกแว่นสอเพชรทวี แบบ คุณนนท์นี่ <laughs> ตะลึงไปเลยนะ
ตะลึงเลย
ตะลึงไปเลย
จัดเต็มเลยนะครับ เอาละครับ คู่ชิงยกแรกเริ่มแล้วครับ นักชกไทยอยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ นักชก กางเกงสีแดงนี่บราซิล เดินหน้าครับ รอบแรกเราเห็นว่ากางเกงสีแดงบราซิลนี่เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าดุแล้วก็หมัดดีด้วยครับอัดซ้ายไปก่อนอาจารย์ตัวงอนะงอนะเจอเข่าแทงเข้าไปชุดหนึ่ง
โอ้ยไม่ดีโอ้ยไม่ไหวแล้วครับ
เจอเข่างอแล้ว เรียบร้อยแล้วครับกรรมการนับครับ
โอ้ย
นับครับ
นักมวยไทยครับโดนน็อกด้วยเข่าครับไม่ไหวครับเรียบร้อยแล้วครับ
ลุกขึ้นไหวไหมโอ้โหรู้ทางไม่ไหวแล้ว
โอ้จบเร็วครับ มาเร็วเคลมเร็วครับ ยกแรกเท่านั้นนะครับ ไม่ไหวครับ โดนเต็มๆครับเดี๋ยวจะมีภาพช้าให้ดูนะ
โอ้โห ท่านผู้ชม ติดตามแล้วก็จับตานักชกรายนี้เลยนะครับ เดียโก อันเวส ลอสซันโตสครับจากบราซิลชมภาพช้านะครับ จังหวะเผด็จศึกของนักชกบราซิล คือหมัดแกก็ดีครับเข่าก็แรงครับ
อืม
เนี่ยทั้งหมัดทั้งเข่าอ่ะ และเป็นมวยเกมบุกด้วยเนี่ยเข่าตีดีครับ ตีเข้าไป2ที
โอ้
ร่วงเลยกองเลยครับ คือจุกมาก่อนแล้วนะครับ โดนก่อน
โอ้โหโดน
โดนดาบแรกนี่จุกครับ
ดอกซ้ายนั้นจุกไปแล้วนะฮะ
เนี่ยครับเข่าแหลมๆครับ
เนี่ยครับโดน3 ดอกครับ จบเร็วครับ โดนต่อยลำตัวก็ตัวงอแล้ว โอ้ น่าเป็นห่วงครับนักมวยไทย สภาพอย่างนี้ก็ไม่ไหวครับ
ดูหลายๆมุมนะครับ ให้ชมกัน หลายๆช็อตครับ จากทีมงานเวิร์คพอยท์กดหมายเลข 23 ครับซุปเปอร์มวยไทยโอ้โห ประกาศชัยชนะครับเดียโก
ดูแล้วน่าจะมีบาดเจ็บมาจากไฟต์แรกนะครับ และทำให้ผู้ชนะของทัวร์นาเมนต์ประจำสัปดาห์นี้เป็นมุมแดงทิอาโก from Brazil. Congratulations ยินดีด้วยครับผม from Brazil. Say hello to your friends in Brazil.
Alô, Brasil, um abraço.
Congratulations สุดยอดจริงๆฮะ ได้ไปแล้วนะฮะ อีกหนึ่งท่าน แชมป์ประจำสัปดาห์ของเรานะครับ